คอร์สภาษาอังกฤษแบบบุฟเฟ่ต์สถาบันภาษา ทู เอ็น ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ทายสิคะว่าเด็กไทยต้องติวสอบเข้ามหาลัยกี่วิชา เฉลยนะคะ สามถึงหก วิชาค่ะ โดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยมีวิชาที่แยกย่อยออกไปอีกหลายวิชา ทั้งวิชา IELTS TOEFL CU-TEP และอื่นๆ เนื่องจากมีการสอบคัดเลือกหลายรอบ ผู้ปกครองต้องแบกภาระในการจ่ายค่าติวที่สูงและติวหลายที่ จากการสำรวจของเรานะคะ พบว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยเสียค่าเรียนพิเศษนะคะ อย่างต่ำโดยเฉลี่ย สามพันห้าร้อย บาทต่อวิชาต่อคน ลองคิดดูนะคะ ถ้าหนึ่งคนติวสามวิชาก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเข้าไปแล้ว จะดีกว่าไหมคะ ถ้ามีโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษที่ติวภาษาอังกฤษครบทุกตัวหลักๆในการสอบเข้ามหาลัย และมีค่าติวในราคาที่ย่อมเยา ปีนี้นะคะ สถาบันภาษา ทู เอ็น ขอเป็นตัวเลือกนั้นให้คุณค่ะ เรามีคอร์สติวภาษาอังกฤษออนไลน์ที่ใช้สำหรับสอบเข้ามหาวิทยาลัยทุกวิชานะคะ ทั้งหมด เจ็ด วิชา นั่นคือวิชา IELTS TOEFL TOEIC A-LEVEL CU-TEP และ NetSat ค่ะ ให้ลองทายกันเล่นๆนะคะว่าราคาคอร์สเราเท่าไหร่ต่อเดือน สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน คำตอบนะคะก็คือแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนค่ะ ในราคานี้คุณสามารถเรียนได้ทุกวิชากี่รอบก็ได้ และได้รับเอกสารประกอบการเรียนมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ฟรี สมัครวันนี้นะคะ รับสิทธิ์เรียนฟรี สาม วันนะคะ ยังไม่ต้องจ่ายเงิน การันตีความเข้มข้นของคอร์สนะคะ โดยครูพริมนะคะ อักษรศาสตร์จุฬาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองค่ะ ยิ่งสมัครเร็วนะคะ ยิ่งได้ติวเร็ว สอบเร็ว คะแนนออกเร็ว สมัครได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทู เอ็น เซ็นเตอร์ ดอท คอม